ตำนาน เสียงกำไล ณ ห้องนาฏศิลป์ โรงเรียนในมหาชัย สมุทรสาคร สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการเด็กสยองขวัญ รายการที่จะพาคุณไปดำดิ่งสู่ความหลอน เรื่องราวผีๆและตำนานน่ากลัว ที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปทั้งคืน เรามาเจอกันได้ทุกวันพฤหัสบดี โรงเรียนในมหาชัยกับความลับที่ซ่อนอยู่ สำหรับวันนี้ผมขอเชิญคุณฟ้ามาเล่าเรื่องราวความหลอนที่จะทำให้คุณต้องขนหัวลุก กับตำนานที่รู้กันดีในหมู่นักเรียนของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในย่านมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร คุณฟ้าพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ เมืองมหาชัยที่คึกคักไปด้วยชีวิตชีวา และกลิ่นอายของทะเล แต่ในมุมหนึ่งของโรงเรียนแห่งนี้ กลับมีเรื่องราวที่ถูกกระซิบเล่าต่อกันมาด้วยความหวาดกลัว ณที่แห่งนั้น ห้องนาฏศิลป์คือสถานที่ต้องห้ามยามวิกาลค่ะ ห้องนาฏศิลป์ที่ว่านี้ตั้งอยู่สุดทางเดินของอาคารไม้เก่าที่อยู่คู่โรงเรียนมานาน แม้จะอยู่ใจกลางเมืองมหาชัย แต่ตัวอาคารกลับมีความเย็นชื้นผิดปกติ อาจเพราะความเก่าแก่และต้นไม้ใหญ่ที่บดบังแสงแดดเกือบตลอดทั้งวัน ภายในห้องเต็มไปด้วยเครื่องดนตรีไทย หัวโขน และชุดรำที่งดงาม แต่ก็ดูเหมือนจะซึมซับบรรยากาศวังเวงเอาไว้ กระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพทั้งห้อง ก็ดูเหมือนจะเก็บงำบางสิ่งไว้ในเงาอันพร่าเลือนของมันค่ะ รุ่นพี่ต่างกำชับรุ่นน้องเสมอว่า ห้ามอยู่ซ้อมรำในห้องนี้คนเดียวหลังตะวันตกเด็ดขาด ตำนานนี้ผูกอยู่กับเรื่องของพี่พิมพ์ นักเรียนหญิงที่มีพรสวรรค์ด้านการรำหาตัวจับยาก เธอเป็นความหวังของโรงเรียนในการแข่งขันรำระดับประเทศที่กำลังจะมาถึง พี่พิมพ์ รักและทุ่มเทให้กับการรำอย่างสุดหัวใจ ทุกเย็นหลังเลิกเรียน ขณะที่เพื่อนๆทยอยกันกลับบ้านไปตามวิถีชีวิตของเด็กมหาชัย เธอกลับเลือกที่จะคลุกตัวซ้อมรำอยู่ในห้องนี้ตามลำพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง ก่อนวันแข่งขันเพียงไม่กี่วัน พี่พิมพ์หมกมุ่นกับการซ้อมท่ารำที่ยากที่สุดจนลืมเวลา เงยหน้าขึ้นมาอีกที แสงแดดสีทองยามเย็นที่เคยส่องหลอดหน้าต่างก็ลับหายไปแล้ว เหลือเพียงความมืดและความเงียบที่ปกคลุมทั่วทั้งโรงเรียน แต่ด้วยความมุ่งมั่น เธอยังคงเปิดเทปเพลงแล้วซ้อมต่อ ทันใดนั้นเอง เสียงเพลงที่เคยดังกังวานก็เริ่มยานคางและดับวูบลงไป อะไรกัน พี่พิมพ์ขมวดคิ้ว เธอคิดว่าเครื่องเล่นเทปคงจะเก่าเกินไปแล้ว ขณะที่กำลังจะเดินไปดู กรุง กริ๊ง เสียงกำไลข้อเท้าเงิน ดังขึ้นแผ่วเบาจากมุมห้องที่มืดมิดที่สุด พี่พิมพ์ยืนนิ่ง เธอจำได้แม่นว่าเธอถอดกำไลของตัวเองวางไว้ที่โต๊ะแล้ว และในห้องนี้มีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง และอากาศที่เย็นเยียบลงถนัดตา เงาสะท้อนจากกระจกกับเสียงกำไลที่ไล่ตาม ด้วยความสงสัยระคนกับความกลัว พี่พิมพ์ค่อยๆหันไปมองกระจกบานใหญ่ และภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เลือดในกายแข็งตัว ในเงาสะท้อนนั้น นอกจากตัวเธอที่ยืนหน้าซีดอยู่แล้ว ยังมีร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง เป็นนางรำในชุดไทยโบราณเต็มยศ ใบหน้าของเธอขาวเขือด ดวงตากลวงโบไร้แวว และที่ข้อเท้าขาวซีดนั้น มีกำไลเงินส่องประกายวับแวมอยู่ ร่างนั้นค่อยๆยกมือขึ้นตั้งวงรำอย่างเชื่องช้า แต่ท่าทางกลับดูผิดเพี้ยนและน่าขนลุก
ธัมมังเตสักขุรังกเตสัพพรา เวส